สวัสดีค่ะ จากวิดีโอที่แล้วนะคะ ครูได้พาจบแถว อ่า จบแถวนี้ นะคะ เดี๋ยวทวนนิดนึง ทวนนิดนึงว่าจากวิดีโอที่แล้วนะคะ ครูได้ พาเชื่อมนะคะ ใต้วงแขนได้อธิบายไปแล้วนะ แล้วก็ให้ทำจนถึงแถวที่สองถูกไหมนะคะ ให้ทำช่วงปิดแถวนี้ก็อธิบายไปแล้ว ให้ทำจนช่วง แถวที่สองคือตัวนี้นะคะ ได้อธิบายไปแล้ว แล้วบอกให้จบแถวรอ คราวนี้เรามาดูลักษณะของงานนะคะ ทีนี้มันก็จะไม่ยากแล้วล่ะ เพราะว่าเวลาเราเชื่อมใต้วงแขนได้แล้วอะนะคะ มันก็จะไม่ยากละ คราวนี้เราก็จะถักตรงลงมา ทีนี้ครูจะมาอธิบายว่าถ้าเราถักตรงลงมา ถ้าตามต้นแบบนะคะ ลักษณะของลายครูก็จะใช้ลายนี้ ลายที่หนึ่ง ลายที่หนึ่งกับลายที่สองต่างกันอย่างไร นะคะ ลายที่สองตรงนี้ ลายที่สองช่วงที่สองเนี่ยมันจะเป็นตัว V คว่ำถูกไหม แต่ไอ้ตัวนี้มันจะเป็นขาขึ้นธรรมดานะคะ ขึ้นขาหนึ่งโซ่ธรรมดาหนึ่งหลักธรรมดา อ่าทวนนิดนึงว่า ช่วงแรกมันจะเป็นหนึ่งหลักธรรมดานะคะ แล้วเราก็ถักจบปิด พอช่วงที่สองมันก็จะเป็นตัว V คว่ำถูกไหม อ่ะพอ V คว่ำเรียบร้อย ครูก็พาเชื่อมแขนเรียบร้อยนะคะ เราเชื่อมแขนได้รอบอกเรียบร้อย ขั้นตอนต่อมา สิ่งที่ครูบอกก็คือว่าครูให้ทำสองแถวนี้รอ คราวนี้ คราวนี้นะคะ เอ่อตรงช่วงลายที่สามเนี่ย ครูก็จะให้ทำเหมือนลายที่หนึ่งตรงนี้งงไหม เพียงแต่ว่าเพียงแต่ว่าตรงนี้ครูทำเป็นสามหลัก เห็นไหม เนี่ย ตรงนี้ครูทำเป็นสามหลัก เอ๊ะแต่ตรงแรกเนี่ยครูทำแค่สองหลัก อันนี้จะบอกว่าทุกคนสามารถที่จะแปลงแบบตามที่ชอบได้ นะคะ ทุกคนสามารถที่จะแปลงแบบตามที่ชอบได้ จะมีเทคนิคอย่าง จะมีเทคนิคอย่าง อันนี้ครูไม่ไม่ไม่พาถักแล้วนะ แต่ครูจะใช้วิธีอธิบายนะคะ เพราะถ้าถักมาถึงตอนนี้แล้วคิดว่าทุกคนเข้าใจในลายแล้ว เออถ้าสมมติว่าอยากจะให้มันย้วย ถ้าอยากจะให้เอ่อช่วงที่สามสี่เนี่ยย้วย ก็ให้เราทำนะคะไอ้ช่วงตัวเนี้ย มันจะมีช่วงเนี่ย มันจะมีช่วงเนี้ยเห็นไหม ที่ครูบอกว่าเอ่อคุณจะต้องลงให้มันได้สามช่อง นะคะอันนี้มันก็จะย้วยแบบ ย้วยแบบ ไม่ย้วยมากอะนะคะจะย้วยแบบสวยๆหน่อย นะคะแต่ถ้าสมมติว่าใครไม่อยากให้ย้วยก็ทำแค่สองช่องก็คือมันก็จะได้แค่หนึ่งดอก อย่างที่ครูได้อธิบายไปแล้วว่าลายนี้ สองช่องต่อหนึ่งดอก ถ้าเราจะขยายลายเราก็ทำให้มันได้สามช่อง ให้เราสังเกตนะคะให้เราสังเกตตรงช่วงลายที่หนึ่งกับลายที่สองเห็นไหมว่ามันขยายออก โอเคไหมอันนี้ต้องทำดูนะคะอันนี้ต้องทำลองดู ว่าเวลาเราทำแล้วเราชอบไหม อ่ะอันนี้ของครูก็จะ เอ่อทำสามช่อง นะคะทำสามช่องให้ เอ่อสามช่องปกติของของลาย มันก็จะได้ลักษณะมันก็จะออกย้วยหน่อยๆ นะคะลักษณะมันก็จะออกย้วยหน่อยๆตามรูป ให้กลับไปดูรูปที่เป็นตัวสำเร็จแล้วนะคะ เสร็จปุ๊บอีกอันนึงครูอธิบายยาวไปเลย ลักษณะของการที่เราจะแบ่งตรงช่วงตรงนี้ จำนวนแถวเนี่ยแล้วแต่เราอีกล่ะ นะคะว่าเราอยากจะให้จำนวนแถวเนี่ยมันยาวแค่ไหนนะคะเราอาจจะถักสักประมาณสิบห้า สิบห้าแถวแล้วก็ปิดช่วงสักช่วงหนึ่งนะคะ แล้วก็เลยมาอีกสัก สิบสองแถวปิดอีกช่วงหนึ่ง อันนี้แล้วแต่เราเลย นะคะว่าเราอยากได้แบบไหนลองถักดูนะคะลองถักดูแล้วก็ถักถักตามชอบมาเลยแหละว่าเราอยากจะได้ยาวแค่ไหน นะคะ อ่ะก็เป็นอันเรียบร้อย สำหรับ เอ่อใครจะถักเป็นเสื้อ จะหยุดอยู่ที่ตรงเสื้อก็ได้หรือว่าใครจะถักยาวลงมาเป็นเดรสก็ได้อย่างตัวอย่างที่ครูได้ลงรูปไว้ให้ดูนะคะ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะเป็นอันเรียบร้อยสำหรับเดรสตัวนี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะแล้วเดี๋ยวเจอกันในวิดีโอถัดไป